สวัสดีครับ มื้อนี้มาเก็บเห็ดกับไอ้กับแม่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> บ่ได้เห็นกันมาตั้งโดน ได้มาโซ่อีกครั้งแล้วครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้พาลูกชายหล่าเข้าป่าจ้ะ อันลูกชายหล่าว่าแม่แม่มันเห็ดอีหยังเหลืองๆนี่พะนะใช่ว่า โอ้ยนี่ล่ะเขาว่าเอิ้นเห็ดอิโนกิลูกหล่าเห็ดเข็ม นี่ล่ะงามขนาดพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะเหลืองอึมหึมเอ้ย ลูกชายว่าแม่แม่มันแม่นกินได้บ่ล่ะแม่มันสิบ่ตายติว่าสันบ่ตายดอกลูกสันดอก มันกินได้อยู่สันดอกมีผู้ยืนยันมาแล้วเอาเก็บลูกหลาเก็บปัดเท่านี่
โอ้ มันเก็บยังไงล่ะ
อันค่อยๆลีเอาแม่ลูก
ห่วย
อันกัน มันเบิ่งมันอัน
มันเห็ดได้ปะ
ได้ลูกได้ได้ อุ้ยพุ่นน่ะวายบักหลา
โอ้
โอ้ยโอ้ยคืองามคักแต่ลูกหลาใส่ดูลูกอันโซ่เบิ่งหน้าดูลูก
ใส่หมวกไป ผมมันยาวเกินไป แต่มันบังนะ
งามคักจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเบิ่งนะพุ่นน่ะเอ้ยเอาใส่ตะกร้าลูกหลาเก็บเอางัดเอา งามคักพ่อแม่พี่น้องจ้า ดอกกำลังอวบ
โอ้ย
ๆค่อยๆงัดลูกหลาเอามีดแซะอันเขากกๆกันในกกใหม่มันแม่ลูก แซะเขาริมๆข้างในมัน
เดี๋ยว
เออจังสั่นละลูกแซะค่อยๆแซะลงลูกเด้อ
มันจะยากได้ไหมพี่
ดูแม่งัดมือมันก็สิยากแต่ลูก มันจะฝ่า บอกเสียนเว เห็นบ่พุ่นนะจ๊ะเอ้ย ลูกชายข่อยเอาลูกละ
ไม่ก็เสี่ยงเกินไปนะ
โอ้ย เบิ่งเข้าเจ้ามาไหม
มาไหม
พุ่นนะจ๊ะโอ้ยคักคักคัก เอ้ยเอาเอา พุ่นนะจ๊ะเอากินเลย เก็บเล่มเอาลูกละ อันงัดเอาตึงๆอันแม่สิมางัดเอา กอข้างล่างพี่กอข้างล่างพี่พุ่นน่ะเพิ่นมาแอบอยู่พี่จ้ะพ่อแม่อ๋อ มาดามเฮ็ดเอ้ยข่อยพ่อแล้วเด้อเฮ็ดอันนี้ อุ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะเอ้ยเป็นเงาเป็นกลุ่มอยู่เอาลูกหลาใส่ตะกร้า อุ้ยฟีนคักจ้า ลูกชายหลาผ้ามาอีกแล้วมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง พ่อแล้วลูกอย่าไปเล่นมันคักหลาย <laughs> ไปหาต่อลูกละ พ่อมองได้อีกบ่คะ
โอ้
ไปจ้าไปหาต่อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งจ้า บานเพอเวอร์อยู่ปานเฮ็ดกระด้างอรวดจะแม่นงามคักหลาย ความสวยงามของอันเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ
อันนี้บ่ฮู้ได้เฮ็ดหยังอีกแม่
แล้วแม่ตามไปเบิ่งลูกแป๊บนึง
มันบ่ค่อยเหลืองเว้ย
มันบ่ค่อยเหลืองติ <laughs> อันนี้ก็แม่นอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ค่อยงาม เล่มเอาดอกงามๆมันดูลูกเล่มได้บ่
มันหาอะไรไหม มันบ่มีดอกงามๆ
ไปไป สันบ่มี เอาไว้สันละสัน เอาไว้กวางเพิ่นเล็มนะจ้าเนาะ ไปจ้า ไปหาต่อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า จอยเก็บเห็ดมาให้ลูกดมเบิ่งจ้า ขยี้ ขยี้หม่องขามันน่ะลูก หม่องที่มันแม่ขยี้อยู่นั่น เออ นั่นล่ะ ขยี้ ขยี้แล้วดมเบิ่งว่าจ้ะนี่
ห่วย มันเหมือนกับหยังที่กินเนี่ย แต่มันกะเพราอย่างไง จำไม่ได้
กินกระเทียมบ่ลูก
เออ กินกระเทียมอะ
นี่ล่ะจ้า เห็ดกระเทียม โซ่เพิ่นเบิ่งดูลูก เห็ดกระเทียมเด้อจ้า ได้นี่ล่ะ <laughs> ได้ดอกหนึ่งจ้ะ <laughs> กินคือกะเพรา ผัดกะเพราว่าที่ เห็ดกระเทียมลูกหลาน นี่ล่ะที่แม่ใส่โตเห็นน่ะ นั่นล่ะ ไปหาต่อลูก
เอาเนี่ยไป
เอาใส่ตะกร้าไปเลยลูก เออ <laughs> เด็กหน่อย หาต่อจ้า โอ้ย อันมันกินบ่ได้ดอกจ้ะ แต่ว่าม่านภาพมาเบิ่งจ้ะ เบิ่งแน่นี่ เป็นพืช เป็นพืช เป็นพืชอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งแน่นี่ เบิ่งความงามของเห็ดอันนี้ จักมันเห็ดอีหยังจ้ะ งามคักงามแน่ เกิดเป็นตับ เป็นตับ เป็นสัน เป็นสันอยู่ อุ้ย เต็มขอนอยู่ สร้างบ่แม่นเห็ดนางรมเนาะ <laughs> นี่จ้ะ หากะเว้ากับอันมาดามเพิ่นเมื่อกี้นี่นะจ้ะ เบิ่งแน่นี่ บอกว่าสิมื้อใดอันว่างสิพากันนัดกันไปหาเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งแน่นี่ โอ้ย จักว่าเห็ดอีหยังจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สมาหลายคักหลายแน่ แต่มันเป็นตับเป็นตับอยู่พุ้นน่ะ อุ้ย โพดโพบักโมบักแตง เบิ่งแน่ บอกนำความสวยงามของเห็ดเนาะจ้าเนาะ โพดอีหลี โพดอีหลี เบิ่งแน่ เบิ่ง ถ่ายเบิ่งไกลๆ สร้างบ่เห็ด บ่แม่นเห็ดกระด้างบ้านเฮาเนาะ เนาะ โพดคักโพดหลาย เบิ่งแน่พุ้นน่ะ อื้อหือ เบิ่งใส่เบิ่งทางพี้เด้อจ้าเด้อ แนมมาละขาวซาบลาบอยู่ นึกว่าแม่นหยัง สร้างมางามคักงามแน่แถบเบิ่งแน่ โพดโพบักโมบักแตง สวยงามตามท้องเรื่องเนาะจ้าเนาะ สวยงามตามธรรมชาติของธรรมชาติของป่าเนาะจ้าเนาะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เฮ้ย คันแข้ว สร้างบ่แม่นเห็ดนางรมนี่เนาะจ้ะ ไปจ้ะ ไปหาต่อจ้ะ ลูกชายจะย่างไปทางใดละบุ นำก้นลูกชายก่อนต่อก่อนเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเบี้ยมันแน่นี่จ้ะพุ้น มันกำลังขึ้น ว้าย เป็นดอกเป็นปาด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  เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ เป็นเงา เป็นเงามันอยู่พุ้นน่ะ ปาดติโถ อื้อหือ พุ้นน่ะจ้ะ โพดโพบักโมบักแตง งามคักหลายประเทศนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นึกว่าสิบ่ได้พ้อนำเขา แต่ว่าห้อยเขาเจ้าก็มาเก็บเอาแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าจอยสิเก็บเอานี่ เอาดอกอันที่มันกำลังอัน เบิ่งแน่นี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ นี่จอยสิเก็บเอาเทิงๆ นี่จ้ะ ดอกกำลังพอดี เอาใส่ต้มยำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปซื้อปลามาต้มคือสิคักเนาะจ้ะ เบิ่งแน่นี่ เอ้ย กำลังอ่อนๆ อยู่จ้า คักหลาย คักหลาย ได้เก็บนำเพิ่นแล้ว หน่อยก็สิเก็บมื้อนี้ บ่ท่าแล้ว จะเก็บเห็ดนางรมเว้ย <laughs> เนาะจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดคือจั่งพี่พรเพิ่นเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆ มันดอกจ้ะ อันดอกน้อยๆ น่ะเอาไว้ โอ้ กำลังดอกพอดี พอดีไปแต่ใส่ต้มยำมันน่ะจ้ะ ทั้งฮอยแมงเจาะกินเด้นี่พ่อแม่พี่น้อง ทั้งฮอยคนมาเอาแน่แล้วมันน่ะจ้ะ คิดว่านะ นะจ๊ะ ฮอยเปื่อย เบิ่งเลย เบิ่งสิเอาออกให้เบิ่ง พุ้นนะจ้า พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นเป็นตับเป็นตับอยู่พุ้น โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โพดหลาย ตาสะออนขอนไม้ ตาสะออนความงามธรรมชาติของเห็ดนะจ๊ะเนาะ นี่ละ นี่ละ ดอกส่ำนี่ละกำลังต้มยำแซ่บพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้หน่อยเก็บมันไว้ซะก่อน หาพี่เอาแต่ดอกใหญ่ๆ มันจ้ะ ส่ำนี่ละ ส่ำนี่ละกำลังคัก นั่น เอ้ย ส่ำนี่ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังดองแซ่บ ดองแล้วก็ไปยำเห็ดนางรมนะจ๊ะเนาะ ไปแล้วจ้ะ พอแล้วจ้ะ ปล่อยมันไว้จ้ะ พุ้น โอ้ย คนก็มาเอาหลายแล้วล่ะจ้ะ เอาลง อันนี้มันอันสีขาวมันสีใดบุจ้ะ พุ้นน่ะ อยู่ใต้กอข้างในพุ้นน่ะจ้ะ จักอีหยังบุจอยบ่จัก ไปจ้ะ ไปหาต่อเนาะจ้ะ ซ้ำกำลังมี เห็ดหูหนูจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มีอีกบ่คะ กำลังน้อยๆ แน่ๆ อยู่จ้ะ เห็ดหูหนู ให้มันใหญ่ก่อนนะจ้ะ โอ้ย มึงเห็ดอันนี้นะจ้ะ ขึ้นดกสับลาบอีกแล้ว พุ้นน่ะ โพดโพบักโม่บักแตง แหมจ้ะ บ่เอา พุ่นนะจ้ะ เป็นพืชเป็นพืชอยู่พุ่นนะ โอ้ สวรรค์อะไร ที่ย่างเล่มมันเห็ดหูหนูในดอกสองดอกนี่แหละจ้ะ โอ้ย เกือบบุดเมี่ยงแต่ขี้ตม <laughs> โอ้ จะงามเนาะพุ่นนะ อุ้ย พุ่นนะจ้ะ อยู่ในหูเพิ่นกำลังเกิดคือกันพุ่น โอ้ งามขนาด หอบจ้ะ ไปหาต่อจ้า แม่นเห็ดอีหยังล่ะจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า อีเขียวเบิ่งจักบาทกันนะ ดอกบักใหญ่บักเตียวมันเฒ่าแล้วจ้ะ พุ่นน่ะ ดอกหนึ่งอยู่ทางพุ่น เย็นเย็นจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่นน่ะ ดอกใหญ่คักจ้ะ มึงมาพ้อเห็ดอันนี้จ้ะ ขาวเปิ้นเวินอยู่จ้ะพุ่น เฮ้ย งามคักจ้ะ ปานเห็ดกระด้างอรด อยู่ทางพี้ก็แม่น เป็นอาจารย์น้อยๆ แน่ๆ พี้ พุ่น ใบไม้ปิดอยู่พุ่นก็แม่นจ้ะพุ่น แม่นเบิดเลย ลูกชายว่าแม่มันบ่มีดอกพุ่นว่า ใจเย็นลูกซั่นดอก หาไปจักหน่อยก่อน บ่มีอยู่แม่พุ่นว่า บ่มักเลาะป่า ใครแน่ตอนนั้น
หิวข้าวแม่
โอ้ หิวข้าว มาแล้วเจ้านอนกินบ้านกินตะเว็นเนาะ ไปหาตัวจักหน่อยจ้า อันนี้จนว่าเฒ่าพ่อแม่พี่น้องจ้า บาน บานเฒ่าเฝ้าป่าท่าจอย <laughs> ท่าหมู่เฒ่ามาพ้อหมู่เฒ่า ไปหาต่อจ้า
ช่วงเฒ่าขนาด
แกะ แกะมาเบิ่งดูลูกหละ หงายท้องขึ้นมาเบิ่งดู เขาเจ้าเฒ่าแล้ว ส่งเฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ คือสิเอาบ่เอาดอกลูก สิได้สั่ง โปะเตะแปะอยู่จ้ะ ไปไปลูก บ่เอาดอก เขาเจ้าส่งเฒ่าโพด ให้เขาเจ้าเฝ้าป่าอยู่นี่ล่ะ <laughs> นี่เห็ดหูหนูพ่อแม่พี่น้องจ้า เต็มค้อนเห็ดสับลาบอยู่ ลูกชายจอยย่างไปทางใดลูก พุ่นนะจ้ะ นิดหน่อยนี่แน่พุ่น กำลังเกิดเต็มค้อนอยู่จ้ะ หลายอยู่ ซ้ำ อันดอกนิดหน่อยซ้ำนี่จ้ะ เต็มสับลาบอยู่ บ่ทันได้เก็บดอกจ้ะ ไปเห็นมาหลายอยู่ แค่นี้แหละจ้ะ สิพาลูกเข้าบ้านแล้ว อาทิตย์สิพาไปซื้อของแล้วจ้า มาลูกหลาน พาออกจากบ้านครับ กลับมาบ้านพ่อแม่พี่น้องจ้า พามาเก็บเอายอดผัก สิไปนึ่งใส่อัน เนี่ย ใส่ปลาใส่หอยนางรมจ้ะ ตัดเอาลูก ตัดเอา ตัดยอดๆ จังซั่นแหละลูก เออ เฮ็ดก็ได้บ่หลายดอกจ้ะ เอาตะกร้าเจ้าคือว่างมาพี้ค่ะลูกค้า มาเก็บเอายอดผักพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มีแต่ยอดอวบๆจ้ะพุ่น พี่ลูกเก็บเอางามๆ เพีย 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 เห็นบ่พี่นะ พี่นะ อู้ย อวบๆ เพียไปนึ่ง เออ นั่นล่ะ ตัดเอาแต่ยอดๆ มันนั่นลูก อันละลูก อันละ อันละ สุดยอดแล้วนั่นล่ะ พุ่นอันหนึ่ง พุ่นกิ่งฟัง เออ นั่นล่ะลูก พี่ จะอวบๆ อวบๆ อ้วนๆ อันๆ จ้ะ เก็บไปพุ่นลูก มื้อนี้ลูกชายหล่าเป็นนายแบบจ้ะ มื้อนี้แม่สิยืนเดินจกถุงถ่ายอย่างเดียว
ดีแท้เนาะ
พุ่น อันนั้นฟังอันที่ห้อยฮอนน่ะ ห้อยฮอน
เอ้ย นี่
พุ่นเทิงๆ พุ่นลูก พุ่นเห็นบ่ อันพุ่นน่ะลูก นั่นเนาะ
โอเค
นั่นล่ะลูก นั่นล่ะ นั่นล่ะ อู้ย ลมพ่อแม่พี่น้องจ้า ออกจากป่ามาแล้วมาลมมาจ้ะ นี่จ้ะ อวบขนาด นึ่งใส่กับอันเห็ดกับปลาจ้ะ เป็นนึ่งใส่กัน พุ่นน่ะจ้ะ เห็ดบ่ได้ก็บอกว่าเก็บเห็ดได้สามกอย่างจนลอยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เด็กน้อย
ย่างจนลอย
ย่านคน
โอ้ บ่ต้องย่านลูก จักสิย่านไปเฮ็ดหยังล่ะ
ไป
<laughs> เด็กน้อย นี่แม่นเพิ่นอยากมานั่นนำเนาะ นี่จ้ะ เก็บเอาอวบๆ อ้วนๆ นี่จ้ะ พุ่นน่ะ กินนึ่ง กินกับป่นกับแจ่ว เข้าเบิ่งโลดลูก ฝรั่งก็งงเก็บอีหยังกันเนาะ สองคนแม่ลูกนี่ พุ่นน่ะจ้ะ อ้วนๆ อันๆ เด็กน้อย ขี้อาย ทั้งอยากเว้าก็อยากเว้า มายืนซ้อมทั้งอยากอายจ้ะ อ้วนคักจ้ะ ไปแกงส้มกะแซ่บเด้อจ้ะ ผักอันนี้ ฟังเสียงเด็ดจ้ะ อวบคัก
Hej.
Hej.
Hun tager bare sådan en blomster, sådan her. Ja, må hun gerne, eller hvad? Hun tager sådan en blomster her. Må hun gerne? Eller ikke en blomster, det er sådan en grøntsag.
เว้านำเขาเจ้าจ้ะ มันก็จะแม่นอยากเว้านำเพิ่นว่า เก็บเอาหลายๆ เพิ่นว่า <laughs>
โอ้ แม่บ่พอบ่ล่ะ
พอแล้ว ใกล้สิพอแล้วลูก
กินแม่กินหลายอยู่
ไว้ ว่าจังซั่น <laughs> ผักเนาะ
แม่กินหลาย
นี่จ้ะ พอแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ เข้าบ้านแล้ว